สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องมูเตลูพามามู วัตถุมงคลของอาจารย์เอพลังพุทธคุณนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ครับเป็นน้ำหอมมหาเสน่ห์ น้ำหอมที่เราใช้ทั่วไปนะครับ ผ่านการปลุกเสกอธิษฐานจิตเพิ่มพุทธคุณไปนะครับ เพื่อคนชอบสายมูนะครับ อาจารย์เอนะครับมีวัตถุมงคลที่ตั้งจิตอธิษฐานปลุกเสกเองไม่น้อยนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวธนู สี่หูห้าตา กุมารทองนี่นะครับวัวธนูของอาจารย์เอนะครับ เบี้ยแก้เนี่ย สามารถติดต่อสอบถามเข้าไปใน Facebook และช่อง YouTube ของอาจารย์เอโดยตรงนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามทางช่องโดยตลอดนะครับ ทางช่องก็จะ พยายามมาหาอาจารย์เอบ่อยครั้งมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์เอครับ
ครับสวัสดีครับพี่
อาจารย์เอ ไม่เข้าเรื่องเลย
อ่ะ
โอสือฝากพระถูกมงคลมาให้ผมจับพลังพุทธคุณ กับอาจารย์เอผมได้พระที่ไหนมานะครับ ต้องจับพลังพุทธคุณ
ครับ
นั่นอ่ะก่อนอื่นนะครับ แนะนำของดีของอาจารย์เอก่อนว่าจับพลัดจับผลูมาทำอย่างนี้ได้ไงอาจารย์เอ
ก็จริงๆที่ทำอ่ะเพราะว่าส่วนมากจะเป็น FC ขอลูกศิษย์ขอให้ทำ
ครับ
ก็อย่างเหมือนงวดธนูอ่ะเขาอยากได้ของอะไรที่เป็นที่ระลึกของอาจารย์เขาบอกเงี้ยอยากได้ของอาจารย์สักรุ่นเขาไม่อยากได้ของคนอื่นอีกแล้วเขาอยากได้ของอาจารย์อาจารย์ทำให้หน่อย
ครับ
ผมก็เลยคิดสร้างเป็นงวดธนูรุ่นแรกขึ้นมา
มีหลายขนาดเลย
มีหลายขนาดมีจัมโบ้มีไซส์กลางมีไซส์เล็กนะครับมีไซส์ใหญ่
มีขนาดพกพา
ใช่ครับมีขนาดพกพาแล้วผมไม่อยากจะพูดนะคือผมบอกให้ประสบการณ์มันบอกเอง นะเพราะว่าแต่ละคนเอาไปเนี่ยจะเจอประสบการณ์มากมายนะครับ
ครับ
เพราะว่า งัวทีนูที่ผมสร้างเป็นสายขาวไงผมไม่ได้สร้างสายดำไม่มีของวัตถุสายดำอยู่ในนั้นเลย
ครับผม
จะเป็นพวกเหล็กไหลกับผงพุทธคุณต่างๆใช่ครับ
ล่าสุดมาเป็นพระขุนแผน พระพิมพ์ขุนแผน
อันเนี้ยเขาเรียกว่าที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าพระขุนแผนแสนรักผมเรียกว่าขุนแผนแสนรัก
ครับผม พระขุนแผนแสนรัก
รุ่นเสน่หาณหน้าทอง
นี่ครับ
ขุนแผนแสนรักรุ่นเสน่หาณหน้าทอง
อาจารย์ไปเอามวลสารอะไรยังไง
มวลสารที่ใส่เข้าไปนะครับตอนที่ผมทำนะ รุ่นนี้ก็จะมี หลักๆเลยผมจะบอกตรงๆเลยมีมวลสารของพญาธนูทองรุ่นแรก
ครับ
นะครับผสมลงไปเป็นผงพญาธนูทองรุ่นแรก
ครับ
เป็นเหล็กไหล
ครับ
อีกหลายชนิดเลยที่ใส่ไปพวกเขาอึ้มครึมเหล็กไหลกบปีเหล็กไหลต่างๆเนี่ยแล้วก็พวกเพชรหน้าทั่ง
ครับ
แล้วก็ว่านเนี่ยว่านนี่เกิน108ชนิด
ครับ
ว่านเสน่ห์ว่านดอกทองว่าน เครือสาวหลงประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญพระที่ใส่เพิ่มลงไปอ่ะที่แตกหักที่ผมมีอยู่เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังมีด้วยนะ
ครับ ครับ
มีชิ้นส่วนพระสมเด็จวัดระฆังที่แตกหักแล้วก็ผมสมเด็จบางขุนพรหม
ครับ
พระสมเด็จหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน
ครับ
แล้วก็เป็นสีพึ่งหลวงพ่อท่าวัดกระบอกขึ้นพึ่ง
ครับ
เนี่ยที่ผมใส่ผสมลงไป
ครับ
นะแล้วก็ตะกรุด จะตะกรุดเนี่ยจะมีตะกรุดเป็น ตะกรุดสามกษัตริย์
ครับ
นะเขาเรียกว่าผมจะเรียกว่าตะกรุดณรักใคร่ณหลงไหลณเอ็นดู
ครับ
นะครับแต่หารู้ไหมว่าเวลาผมเสก แต่ละอย่างเนี่ยนะครับครูบาอาจารย์ท่านลงมาเสกเนี่ย ผมขอบารมีท่านข้างบนเนี่ยท่านลงมาเสกหมด สายเสน่ห์ที่สุดของในจักรวาลผมบอกขอเลย ท่านก็มาทำให้แล้วผมก็ให้คนอื่นไป test ให้ FC ไป test อ่ะผมบอกอาจารย์ทำไมแรงอย่างนี้ ประมาณนั้นนะครับก็คือด้วยมวลสารเนี่ยพระสมเด็จเนี่ยของวัดระฆังบางขุนพรหมก็นั่นแล้วหลวงพ่อแก้วอีก
ครับ
ของมวลธนูทองอีกโอ้โหมันสุดๆแล้วอ่ะแล้วเหล็กไหลอีก แล้วเสกด้วยสายเสน่ห์ลงไป
ใครอยากได้ก็เข้ามาใน Facebook
หลวงปู่ทา จริงๆติดต่อไปในเฟซก็ได้กลุ่มอาจารย์เอพลังพุทธคุณก็ได้หรือในไลน์ก็ได้
ครับ ครับผม
ในไลน์ผมนะครับ
นี่นะครับอันนี้เป็นน้ำหอมอะไรอาจารย์
เป็นน้ำหอมเกี่ยวกับพวก
อันนี้เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมของ ผมไปเจอหลายที่นะครับ เอาน้ำหอมไปให้จอมขมังเวทหรือใครมาปลุกเสกนะครับ
ถูกต้องครับ
ผมไปทัวร์ผมอาจารย์เอผมอึ้งเลยนะ ผมไปทำข่าวเดี๋ยวขอเล่านะผมทำข่าวอาจารย์แห้ว ผมไปเจอบริษัทที่ขายน้ำหอมเครื่องสำอาง
ครับ
เขาขนน้ำหอมเครื่องสำอางไปให้หมดเลย เป็นคันรถเลยไปเสก
ครับ
นี่อาจารย์เอของอาจารย์เอนี่พิเศษดีตรงไหน
ก็จะเป็นเกี่ยวกับเมตตามหานิยมแล้วก็พวกกันพวกสิ่งไม่ดีเขาเรียกมหาสะท้อนด้วย
เป็นน้ำหอมด้วย
ใช่เป็นน้ำหอมด้วยคือเราพ่นไปเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องพลังที่อยู่ข้างในผมบอกว่าอันเนี้ย สามารถใครก็ตามที่สามารถสัมผัสพุทธคุณได้น่ะลองไปสัมผัสดูเองเลยแล้วคุณจะรู้
นี่มีกี่กลิ่น
ก็จะมีสองกลิ่น มีสองกลิ่นมีสีชมพูกับสีเขาเรียกโคโค่นัทกับเป็นกลิ่นอีกสีชมพูอ่ะผมเรียกไม่ถูกแต่ผมชอบนะ
เปิดได้ไหม
ได้ผมชอบฉีดได้เลยฉีดที่แขนได้พี่
นี่เป็นน้ำหอมที่ใช้ทุกประจำวันยัน
ใช่แล้วเป็นน้ำหอมที่ผมใช้ประจำด้วย ผมจะใช้อยู่สองยี่ห้อนี้สองกลิ่นอันนี้คือจะพ่นตัวแล้วก็คือน้ำหอมจริงๆก็มีน้องๆเนี่ยเขาเอามาให้เสกก็มี
ครับ
เขาเอามาให้เสก
คนนะครับเดี๋ยวนี้นะครับลิปสติกอะไรที่เกี่ยวกับเขาเสกหมด
เยอะ ครับ
แป้งขัดหน้าแป้งทาหน้า
ครับ คือผมบอกว่า ผมอาจจะเป็นคนธรรมดาก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนะแต่เพียงแต่ว่าผมบอกว่า เวลาเราทำอะไรครูบาอาจารย์ท่านเมตตา
ครับ
ท่านจะช่วยท่านจะลงมาช่วยตลอด
ครับ
ฉะนั้นสิ่งพอเวลาทำอะไรปุ๊บผมก็บอกมันก็คือปากต่อปากอ่ะ
ครับ
มันคือปากต่อปากบางคนเขาเอาไปแล้วมันเกิดประสบการณ์บางคนเขาเอาไปแล้วมันปังบางคนเขาไปเขาทำตรงนี้สำเร็จนะเขาก็บอกเพื่อนบอกมันก็มากันอย่างเงี้ย
ครับ
ประมาณนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเราไปโฆษณาไปโอ้อวดไปคุยอะไรทั้งหลายไม่มีมีแต่แบบประสบการณ์แล้วเขาวิ่งเข้ามาหาเราประมาณนี้
ครับ อันนี้ครับเดี๋ยวผมจะจุดประสงค์ผมว่าวันนี้เนี่ย ผมนำพระของโกสือ นี่บางส่วนนะครับ อันนี้สร้อยประคำอันนี้ ประหลัดขิก
<coughs> ปลัดขิก
เวลาคลิกนางครวนมั้งอะไรเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะได้อะไรต้องจิ้มจิ้มเอาเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์เออันนี้เป็นสายล่างหรือสาย
คือต้องดูครับต้องดูพุทธคุณ จริงๆแล้ว ในเรื่องของปลัดขิกเนี่ยจุดประสงค์ที่เขาทำไว้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เรา
เมตตาค้าขาย
เห็น เกี่ยวกับค้าขายครับเขาจะเอาบูชาในบ้านแต่เขาทำรูปปลัดขิก
ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องทะลึ่งตึงตังอะไรเลย
ใช่ครับจริงๆไม่ได้เรื่องทะลึ่งนะส่วนน้อยนี่ที่สร้างมาเรื่องเสน่ห์นะปลัดขิกอะ
อ่าส่วนใหญ่เน้นค้าขาย
ที่มาแต่ก็มีนะ ผมเคยมีอยู่อันนึง
อ่า
เป็นปลัดขิกเป็นเขาเรียกกาฝากรักซ้อน
อ่า
ผมก็เอามาห้อยอยู่แต่ตอนนั้นนะสมัยเด็กเราไม่รู้หรอกยายเขาบอกเฮ้ยเนี่ยเองห้อยนะ อันเนี้ยถ้าเองไปเวลามีอะไรกับผู้หญิงอ่ะเองไปจิ้มตรงนั้นน่ะนั่นแหละมันจะหลงติดเองไม่เลิกเลย
อ่า อ่า ทำไม
ก็มีคนเฒ่าคนแก่เขาบอกเราไม่รู้เราเด็กๆเรารู้แต่เราก็ไม่เคยใช้
<laughs> อ่า ครับ
ทำนองนั้นนะ
ครับ
คือมาห้อยเพื่อมันป้องกันตัวเท่านั้นเองแต่เราพูดมาเราก็ไม่รู้มันจริงหรือไม่จริง
ครับ นี่โอสือเขาให้ผมมาเขาบอกว่าไว้ให้เป็นเสน่ห์
ครับ
ครับ
เพราะส่วนมากอ่ะจะเป็นเกี่ยวกับเมตตาโชคลาภตะกรุดที่เขาเสกมา
ครับ
แล้วทรงอย่างเงี้ยที่เวลาเขาแกะมาเนี่ยเป็นจิ้งจกด้วยเป็นผู้หญิงเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็นลักษณะเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูนะ โชคลาภด้วย
เดี๋ยวผมจะออกไปถ่ายนิดนึงอาจารย์ สักครู่นะครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นคลิปสั้นด้วยนะครับ เพื่อทำเที่ยวเดียวให้มันได้หลายๆอย่างมา
ครับ
อันนี้นะครับจับพลังพุทธคุณนะครับอาจารย์เอก็จะเปิดฝึกอบรมด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจ
ผมว่าผมเอาโอเคนะครับ
โอเคครับอาจารย์
เดินจิตให้สบายนะครับไม่ต้องไปสั่งไปอะไรเขาไม่ต้องว่าไปอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องไปชี้นำนะเข้าฌานให้อยู่ตรงกลางเดี๋ยวเราจะเข้ากับไปเจอพลังงานตัวนี้ได้เอง โอเคเขาขึ้นมาแล้ว อันนี้เขาเกี่ยวกับเมตตาจริงๆและเมตตาของเขาไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะ อันนี้มีกับเรื่องนะด้วยแล้วก็เรื่องการพูดการเจรจานะอันนี้เหมาะมากแก่การค้าขาย นี่โชคลาภนะครับ มีแคล้วคลาดด้วย นี่ป้องกันอาถรรพ์ด้วยนะครับ มีหลากหลายดีนะครับสำหรับปลัดขิกดอกนี้เนาะ แต่จะเน้นมากคือทางเสน่ห์เมตตามหานิยม มหาสะท้อนโชคลาภ โอเคสรุปว่าตะกรุดดอกเนี่ยนะ ก็มีแต่ขึ้นพลังเขาถือว่าไม่สูงมากนะครับ
ครับ
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30% ถือว่าอยู่ในระดับดี
ครับ
นะครับแต่ยังไม่ถือว่า ทรงพลังมากมายเลยนะ
ครับ
ครับแต่ใช้ได้ดีเพราะว่าเนื่องจากเขามีอานุภาพในเรื่องเมตตาโชคลาภเด่นๆ
ครับ
นะครับมีในเรื่องแคล้วคลาดเรื่อง การคุณไสยอะไรก็มีอยู่ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับถือว่าใช้ได้
ครับ
นะอยู่ในระดับดีเลย
อาจารย์วางบนนั้นไม่เป็นไรครับต่อไปเป็นลูกประคำเอาเป็นพระสมเด็จก่อนอาจารย์
พระสมเด็จ โอเค อันนี้เป็นพระสมเด็จเนาะองค์นี้นะพี่เนาะ
ครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ
อันนี้เมตตาโชคลาภ องค์นี้เป็นพระที่มีอานุภาพมีพุทธคุณทางเมตตาโชคลาภนะพี่แต่ มีอยู่ประมาณแค่ 10% ถือว่าน้อยมาก
ครับ
น้อยมากแล้วที่สำคัญที่ผมเริ่มจะบอกอะไรต่อมาคืออะไรรู้ป่ะครับ
ครับ
พระองค์นี้เป็นพระที่สร้างมาแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการเหมือนไปให้ ไปเข้าพิธีมาเสริมอะ
ครับ
ให้มันเกิดพลัง นะครับแล้วซึ่งในพระองค์เนี้ยพลังเนี่ยเขากำลังค่อยๆถอยออกไปจนจะหมดแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วในอนาคตข้างหน้าพระองค์เนี้ยจะไม่เหลืออะไรเลย
ครับ
พุทธคุณที่อยู่ข้างในจะไม่เหลือเลยนะจะเสื่อมหมด
ครับ
นะครับ เพราะเนี่ยเขาถอยออกไปจนจะหมดแล้ว
ต่อไปเป็นประคำลูกเล็กนะครับประคำสมเด็จเป็นที่เป็นลูกพระสมเด็จนะครับ
พี่มีอะไรเนี่ยนี่มีอะไร
เอา เดี๋ยวก่อน หลวงปู่เทพโลกอุดร
เอาหลวงพ่อรีบ
เนี่ยอัน นี้นะครับที่เขาเชื่อว่าเป็นปู่หลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ
อันนี้ก็จบเหมือนกัน
ครับ
องค์นี้ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกครับ
ครับ
อันนี้ไม่มีพุทธคุณเลย
ครับ
นี่คือจับแล้วสบายสบายมากอันนี้ไม่ได้ปลุกเสกนะหลวงปู่เทพเนี่ย
ครับผม
นี่นะครับอดูประคำเนาะ
ครับ
โอ้โหเยอะพันกันอีลุงตุงนั่ง โอเค ก็จับองค์ประคำเส้นเล็กก่อนเนาะ
ครับ
ประคำนี่มีทางแคล้วคลาดคงกระพันมาก่อนเลยนะเนี่ย
ครับ
แต่พลังเขาเสถียรดีนะ พลังเขาแบบอยู่แบบเหมือนนั่งสมาธิเลยอะ
ครับ
เนี่ยคือเขานิ่งดีจัง กันคุณใสด้วยเนี่ย มหาสะท้อน โอ้โหแรงดี
โอ้อัน นี้ผมใช้อยู่ครับอาจารย์
โอ้อันนี้แรง อันนี้แรงนะเป็นเมตตาเด่นมากคือในเรื่องของคงกระพันนะครับแคล้วคลาดการคุณไสยการพวกอาถรรพ์ต่างๆแล้วก็มหาสะท้อนแต่ก็มีในเรื่องของเมตตาโชคลาภอยู่ด้วยเช่นกัน
ครับ
แต่ถามว่าเป็นของมูโตอันนี้คือไม่ใช่ DNA ท่าน
ครับ
นะครับไม่ใช่ของมูโตแน่นอน 100% แต่เป็นเกจิ ท่านอื่นเนี่ยเสกเข้ามาแต่เกจิองค์นี้ถือว่าเก่งมาก
ครับผม
นะครับอธิษฐานว่าองค์นี้เก่งมากแล้วใช้ได้เลยแล้ว
ครับ
องค์นี้พลังงานเนี่ยเขาเรียกว่า 100% นะ
ครับ
100% คือมีภูมิเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะดูแลอยู่ข้างในรูปประคำด้วยเขาเรียกมีเทพรักษา
เดี๋ยวชุดใหญ่องค์อันใหญ่
อันใหญ่
อาจารย์ต้องถือไว้มือหนึ่งหรือยังไงครับ
ต้องจับมือเดียว
ครับ
จับอย่างนี้
ครับ
อันนี้จะเป็นเมตตาแคล้วคลาด โชคลาภ มหาสะท้อน เมตตาแคล้วคลาดโชคลาภมหาสะท้อนนะครับสำหรับประคำเส้นนี้นะครับแต่ถามว่าเทียบกับเส้นองค์เล็กแล้ว
เล็กเล็กเล็กมีพุทธคุณป่ะ
ใช่ครับคนละเรื่องเลย
ครับ
อันนี้ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ประมาณ 10% อย่างนั้นเนี่ยถือว่าเบาหยงเหยงเลย
ครับผม
นะเบามาก นะครับแล้วก็คืออันเนี้ยถามว่ามันแหมมัน ไม่ใช่หลวงปู่อยู่แล้วล่ะนะครับ
ครับผม นี่นะครับเป็นความเชื่อของสายจับพลังนะครับ
ครับ
ใครเชื่อสายไหนก็ไปสายที่เชื่อ
ครับ
อาจารย์เอก มี คนปรามาสอาจารย์เกี่ยวกับวัตถุมงคลอาจารย์เอไหม
ไม่ค่อยมีนะยาก
ครับ
เพราะส่วนมากคนที่ บูชาวัตถุมงคลผมเนี่ยส่วนมากเป็นคนที่ศรัทธาจริงนะ
อ่า
ศรัทธาจริงๆแต่มีเหมือนกัน ที่เขาไอ้นั่นเพราะแหละมันมี อย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟัง
ครับ
มันมีเป็นลูกศิษย์ผมเขาเป็น ไอ้เขาเรียกอาจารย์สอนนวดนี่แหละ
ครับ
เหมือนเขาไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งนะไปทำแล้วไปเจอกลุ่มอีกพวกหนึ่งอะ
ครับ
ใช่ไหมครับพอคนนี้ไปปุ๊บเหมือนเขารู้สึกว่าเพราะคนเนี้ยเวลามาหาเราแล้วบางทีเราลงไอ้นี่ลงนี่ไปให้เราให้งัวธนูเข้าไปห้อย
ครับ
พองัวธนูไปอยู่ใกล้คนคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ย เขารู้สึกหงุดหงิด รู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมันกูอยู่ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะ
ครับ
แล้วเขาเลยไม่ชอบคนนี้หาว่าเนี่ยอาจารย์ลูกศิษย์ผมเนี่ยเล่นของเล่นอะไรประมาณนั้นน่ะแต่จริงๆแล้วตัวเขาเองเล่นของ
ครับ อ่า
เขาก็เลยให้ลูกศิษย์เหมือนมาลองเรา
ครับ
มาสองคนพอมาหาผมปุ๊บพยายามอยากเหมือนแบบจะทำอะไรผมไม่รู้ล่ะ แต่ท้ายสุดลูกศิษย์กลับไปรายงาน บอกว่า สู้อาจารย์เอไม่ไหว
ครับ
บอกพยายามแล้วแต่สู้อาจารย์เขาไม่ได้คือเขาแรงจริงๆประมาณนั้น แล้วท้ายสุดแล้วเขาก็มีเหมือน ลูกศิษย์สายของเขาอ่ะ มีอยู่คนหนึ่งอ่ะ ก็ดันมาเช่างัวธนูไป
ครับ
เชื่อป่ะเอางัวธนูแขวนไว้ที่คอ
ครับ
พอไปยังไม่ถึงไปที่ที่เขาอยู่กันนะ
ครับ
ไอคนนั้นอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะฝันเห็นงัวธนูเนี่ยเป็นฝูงเลย
ครับ
ไปหาแล้วไปไล่ขวิดน่ะ จะไปไล่ขวิดเขาแล้วเป็นงัวธนูสีแดง
ครับ
ซึ่งเขายังไม่เคยเห็นงัวอะไรเลยไงไม่เคยเห็นเลยนะ
ครับ
เป็นงัวธนูสีแดงอ่ะไปเป็นฝูงเลยเพื่อจะไปไล่ขวิด
ครับ
ถ้าคนดีถามว่าของสิ่งเนี้ยเขาจะไปทำร้ายไหม แสดงว่าคุณเป็นวิญญาณเป็นสิ่งไม่ดีไงคุณเล่นสายดำไง เพราะของผมเนี่ยงัวธนูสายเนี่ยคือถ้าเป็นผีเป็นวิญญาณไม่ดีเขาเล่นงานอยู่แล้ว แล้วก็ไปพวกเพื่อนๆพวกโซนนั้นน่ะก็ฝันลักษณะคล้ายๆกันหมดเลย
อาจารย์ เดี๋ยวผมจะขอวัวธนูสำหรับ
อืม
ไปคนที่ได้รับตำแหน่งการงานมีไหม สมมติว่าเป็นหัวหน้าเขาเนี่ย
อืม
เอาใช้วัวธนูดีไหม
ดีครับ
ยังไงเอาไปสามารถที่จะไปสร้างอำนาจบารมีหรือไม่ให้คน
คือจริงๆอ่ะงัวธนูผมเนี่ยเป็นมหาอำนาจ
ครับ
เป็นมหาอำนาจมหาบารมีอยู่แล้วนะครับแล้วเป็นงัวธนูสายสูง
ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่สายล่าง
ครับ
ซึ่งเราเอาไปใช้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของกำลังเข้ามาเสริมอยู่แล้วเขาเรียกเสริมธาตุ
ครับ ครับ
ในเรื่องของความเป็นมงคลเนี่ยมีครบทุกอย่างเมตตาโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันกันคุณไสยมหาสะท้อน
ครับ
แต่เชื่อไหมคนเนี่ยที่เขาบอกอ่ะเขาเอาไปอ่ะ พอไปถึงปุ๊บเขารู้เลยนะเขาถอดมาเอาบอกไอ้เนี่ยแหละเนี่ยองค์เนี่ยแหละที่มาเป็นฝูงเลยนะ
อ่า ครับ
นั่นแหละแล้วท้ายสุดยังไงครับเขาให้ลูกศิษย์สองคนเนี่ย บอกไอ้คนเนี้ยถอดมาเลย
ครับ
ก็ไอ้นี่ก็เป็นลูกศิษย์เขาด้วยไงก็ถอดไปปุ๊บให้ไปทุบทำลายซะ
ครับ อ่า
ก็เอางัวธนูผมเนี่ยไปทุบ
อ่า
แต่ก็ทุบได้เนี่ยเพราะว่าคือผมบอกของวิเศษตัวไหนมันทุบแตกหมดแหละ
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นพลังเป็นวิญญาณเป็นอะไรเงี้ยเป็นกายทิพย์
ครับ ครับ
เขาทุบแตกป่วยไปต้องไม่รู้กี่วัน
อ่า
ป่วยนะ แย่มากเลยบอกโอ้โหบอกโอ้โหแบบ
ครับ
แย่เลยเล่นเอาซะเกือบตายเหมือนกัน
ครับ
เห็นไหมนั่นก็คือสิ่งที่เกิดแต่ เอาไปใช้ในหน้าที่การงานแบบสบายครับเพราะว่าประสบการณ์เนี่ยเกิดมาเยอะแยะ
ครับ
เกิดเยอะแยะเลย
อาจารย์คนที่มาเช่าบูชาเอามาซื้อวัตถุมงคลอาจารย์เนี่ยเป็นกลุ่มไหนครับ
อืมครับ ก็จริงๆมันหลายกลุ่ม
ครับ
มันหลายกลุ่มจริงๆกลุ่มคนพวกคนจีนก็มีนะพวกจีนพวกไต้หวันพวกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็กลุ่ม คนไทยก็เยอะจริงๆก็เป็นคนที่เขา ดูคลิปผมด้วยแล้วเขามีความศรัทธา
ครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มลูกศิษย์ที่เขามาแล้วมาสวดมนต์บ้างมาอะไรเงี้ยแล้วก็คือบางคนเนี่ยมาแล้วเราช่วยเหลือเขาบางทีโดนไอ้นู่นไอ้นี่มาลมเพลมพัดเราช่วยได้ไง
ครับ ครับ
คือพอเขาหายเขามาเขาก็มีความศรัทธาเพราะของผมเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากกระแสไม่จะเกิดจากการปั่น
ครับ
แต่มันเกิดจากประสบการณ์แล้วก็เกิดจากความจริงที่มันเกิดขึ้นคือ เขาดีอ่ะ
ครับ
พูดง่าย เขาดีแล้วเขาไปใช้แล้วก็เกิดประสบการณ์
ครับ
นะไปค้าขายไปเลยมันปัง บางคนก็ ไปมีแพลนที่เป็นแบบเขาเรียกโครงการใหญ่ๆแล้วมันสำเร็จไง
ครับ
อันนี้เขาได้ศรัทธาคือพอเราความศรัทธามันเกิดจากสิ่งที่เราให้ไปให้ในสิ่งที่ดีแล้วเขาประสบความสำเร็จคือปาฏิหาริย์มันเกิดให้เห็นนะ
อาจารย์เอ
ครับเรื่อง
ปีนี้ไหว้ครูวันไหน
ฮะ
ไหว้ครูวันไหน
ไหว้ครู24 มีนาครับ
24 มีนา
24 มีนา
ไหว้ครูที่บ้านเนี่ยนะ
ที่บ้านนี่ครับ
เหมือนทุกๆปี
เหมือนทุกๆปีครับ
มีก็ฝากบอก FC นะครับที่จะมาร่วมงานไหว้ครูวันที่24 มีนาวันอาทิตย์หรือวันอะไรอาจารย์
ผมไม่แน่ใจมันก็คงเสาร์อาทิตย์นี่แหละพี่ที่ไหว้ครูครับ
ครับผม ว่าในงานไหว้ครูมีอะไรบ้างสวดมนต์
ก็จะเป็นสวดมนต์ผมหลักๆผมสายผมจะเป็นอยู่แล้วนะครับคือเราจะเน้นในเรื่องของการสวดมนต์การฟังมนต์เป็นหลัก
ครับผม ครับ
นะเพื่อให้จิตใจเราเนี่ยมันสบายมันร่มเย็นเป็นสุขแล้วมันได้ในเรื่องของพุทธคุณไปปกรักษาคุ้มครอง
ครับ อาจารย์ใกล้ๆงานเตือนผมเมื่อกี้นะ
ได้
เดี๋ยวเพื่อผมลืม
ได้
ก็จะมาบันทึกคลิปงานไหว้ครูอาจารย์เอนะครับ
คือมันมีลูกศิษย์ผมอะจริงๆพวกที่เขาเช่าวัตถุมงคลเนี่ยมันมีต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศด้วยนะ
ครับ
ครับแต่ผมขี้เกียจแหละเพราะว่าคือก็เป็นคนไทยนี่แหละ
ครับ
ที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็สนใจเขาก็ดู YouTube เขาก็มาบอกเลยแล้วเขาเจอประสบการณ์ไงบางคนเนี่ยถึงกับจะตายแต่ว่ารอดเพราะวัตถุมงคลเรานี่แหละ
ครับ
นั่นคือผมจะพูดถึงพญาปุริศาส
อ่า
เหรียญพญาปุริศาสกินผี
ครับ
อันเนี้ยคือพี่คนเนี้ยอยู่ ถ้าจำไม่ผิดอยู่เยอรมัน
ครับ
เป็น ได้แฟนเป็นฝรั่งเยอรมัน
ครับ
แต่ว่าโดนของหนักมาก นะครับโดนของหนักมากเขาก็โทรมาหาผมพี่ น้องพี่อ่ะแย่แล้วนะครับพี่จะไม่รอด เพราะมันเล่นหนักเหลือเกินแล้วพอพี่ไปหาคนนู้นไปหาเนี่ย มันไม่หายสักทีหาหมอก็ไม่หายแฟนพี่อ่ะเขาก็หัวเราะเขาหาว่าพี่อ่ะเป็นโรคประสาท
ครับ
แต่แกรู้แกเลยบอกอาจารย์มีวัตถุมงคลให้พี่พอจะช่วยได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกเอาพญาบริษัทกับงวธนูไปแล้วกัน
ครับ ครับ ครับ
นั่นน่ะก็ผมก็บอกผมว่า <coughs> เอาเงี้ยให้เขาบูชาไป ส่งไปที่เยอรมันเลยนะ
ครับ
ส่งไปรษณีย์ไปเยอรมันนะ
ครับ
ปรากฏว่าอะไรป่ะผมก็บอกพี่ทำตามที่ผมบอก พี่โดนหนักใช่ไหม พี่นอนอ่ะพี่เอาเหรียญพญาบริษัทแปะที่หน้าผากเอางวธนูวางที่หน้าอก
ครับ
นะแล้วพี่สวดคาถาตามที่ผมบอกสั้นๆมงกุฎพระพุทธเจ้าแค่นั้นเองอธิษฐานบอกพ่อ
ครับ
<coughs> ไอ้จิตวิญญาณอวมงคลต่างๆคุณใส่คุณหืนคนที่อยู่ในกายลูกเนี่ย
ครับ
ที่มันมีอยู่เนี่ยพ่อพญาปริศาจเข้าไปกลืนกินให้หมดนะพ่อธนูทองเข้าไปขับไล่ให้หมดนะพ่อนะอะไรเงี้ย เขาวางคืนแรกก็บอกโอ้โหเหม็นเน่าหึงเลยเหมือนหมาเน่าอ่ะเหมือนศพเน่าๆอ่ะ
ครับ
นั่นน่ะคือเน่าหึงออกมาทั้งเลย
สิ่งเหล่านี้นะครับถ้าไม่สัมผัสกับตัวเองไม่คนไม่เชื่ออยู่แล้ว
ถูกต้องแล้วก็พอวันที่สองเนี่ยเขาก็ทำเหมือนเดิม กลิ่นมันเริ่มจางลง
ครับ
มันน้อยลงวันที่สามไม่มีกลิ่นแล้ว แล้วหลังจากนั้นเขาก็ทำอยู่ตลอดจนผมไปเช็คดูตัวเขาอะบอกพี่รอดแล้ว
ครับ
เพราะว่าในตัวพี่เนี่ยไอผีที่มันอยู่ในตัวพี่มันออกไปแล้วเพราะเราเช็ครูปภาพได้ไง
ครับ
เราเช็คให้เขาส่งรูปหน้าเขามา
ครับ
เช็คข้ามประเทศเลยปรากฏมันแปลกดีว่ามันแค่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยแค่เอาวัตถุมงคลไปวางมันรักษาได้เหมือนกัน ประมาณเนี้ยแล้วก็มันมีเหตุที่ว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะมี FC ผมก็จะมีทั้งพระทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด
ครับ
อย่างหลวงพ่อท่านหนึ่งเนี่ยไปนั่งกรรมฐานที่ป่าช้าเนี่ย ท่านไปนั่งปุ๊บเนี่ยท่านก็เอางวธนูเนี่ยใส่ย่ามไปด้วยพญาธนูทองเนี่ยปรากฏว่า
ครับ
<coughs> หมาหอน งัวธนูเนี่ยกระโดดกระดุกกระดุกกระดุกในย่ามอ่ะ
ครับ
สักพักเดียวเงียบ
ครับ
หมาเงียบเลยต้องบอกโยมอาตมารู้ละหมามันกลัวงัวธนู
ครับ
ไอ้มีหมาผีมันกลัวมันจะมาเล่นเราแหละแต่ว่ามันกลัว
ครับ
แล้วก็แกก็นั่งสบายเลยนั่งแล้วก็มันจะมี หลวงพี่อยู่ฝั่งลาวแกจะมาเล่าผมฟังนะแกไม่มีเวลา อยู่ชายแดนเพื่อนบ้านเราคือฝั่งลาวนี่แหละ
เคยข้ามมาไหม
ไม่เคยก็อยู่ฝั่งลาว
ครับ
แกบอกโยมมีงวธนูกี่สี
อ่า
ผมบอกมีประมาณ6-7 สีครับเอาทุกสีนะอย่างละหนึ่ง
อ่า
แกก็เอาไปใช้
อ่า
ผมก็บอกวิธีนะอย่างอาจารย์ทำอย่างนี้นะทำน้ำมนต์อย่างนี้ปรากฏว่าพอเอาไปปุ๊บเนี่ยชาวบ้านที่มาเนี่ย เขาเห็นงัวเขาก็มานั่งคุยนั่งอะไรปุ๊บแล้วมันมีคนที่แบบโดนอะไรลมเพลลมพัดหรือคนที่ไม่ดีอ่ะ
ครับ
มาแล้วท่านก็ทำน้ำมนต์เอางัววนตามที่ผมบอกอ่ะปรากฏว่าไปรักษาชาวบ้านเขาหายอีก
<laughs> เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะตามข้ามไปฝั่งนู้นเลย
ใช่ ใช่พอไป
เขาใช้
รักษาชาวบ้านเขาหายปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นไหมมันโจทย์จำกันเต็มไปหมดเลยว่า
เกิดพลังศรัทธา
จะรักษาทาว่าพระองค์เนี่ยเก่งมากเลย
ครับ
รักษาพวกนี้ได้ แกก็โทรมาคุยผมแกหัวเราะไงบอกจริงอ่ะอาตมาไม่ได้เก่งเลยอาตมาเขาถุงคาถาอาตมาแทบไม่รู้เรื่องเลยอาคมต่างๆอาตมาไม่ได้นั่นเลยแต่อาตมาทำตามที่อาจารย์เอบอกอ่ะ
ครับ ครับ
แปลกมันใช้ได้ผลเห็นไหม
ครับ
นี่คือผมบอกแล้วของได้ดีเนี่ยไปแล้วมันเกิดอานุภาพเกิดปาฏิหาริย์ให้เห็นอยู่แล้ว
ครับผม นี่นะครับก็ถ้าดูคลิปทางช่องไม่อิ่มนะครับไปดูทางช่องอาจารย์เอพลังพุทธคุณนะครับ
ครับ ครับ
มีช่อง YouTube ก็อาจารย์ส่วนใหญ่ไลฟ์เรื่องอะไร
ก็เกี่ยวกับการจับพลังมั่งการอะไรผมจะบอกผมจะพูดสอนเรื่องพุทธคุณเรื่องอะไรเงี้ยประมาณนี้
บทสวดมนต์บทหนึ่งที่อาจารย์บทไหนที่อาจารย์อยากแนะนำนะ
แล้วก็บทสวดมนต์ มันจะที่คนที่จะติดตามเยอะที่สุดแล้วก็คนไปฟังแล้วก็เห็นผลและสำลิดผลที่ว่าฟังแล้วมันคนที่เขาเจออวมงคลเจอไม่ดีมาแล้ว มันกระแทกออกเลยเนี่ย
ครับ
ก็จะมีอยู่ 2-3 บทมีบทมนต์เทวดาพญายักษ์ที่สวดตอนไหว้ครู
อ่า
อันนั้นจะสวดมนต์พญายักษ์
เดี๋ยวผมจะมาขอบันทึกอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้เราคุยกันเยอะแล้วมนต์อะไรนะ
ครับ มนต์เทวดาพญายักษ์
มนต์เทวดาพญายักษ์
แล้วก็อีกบทหนึ่งคือมนต์พระกาฬสะท้อนกลับ
อันนี้ใช้เวลาเท่ากันไหม
ก็มนต์เทวดาพญายักษ์นี่น่าจะเกือบชั่วโมงนะ
อ่า
สวดม้วนเดียวอ่ะน่าชั่วโมงได้
ครับ
แต่อีกบทหนึ่งประมาณ30 นาที40 นาทีประมาณนั้น
เดี๋ยวนัดหน้าผมจะมาขอทำบันทึกสองมนต์นี้
ใช่มันมีอยู่ประมาณ 5-6 บทพี่แต่มันคล้ายๆกัน
ครับ
แต่แล้วแต่ว่าเราจะวันนั้นเนี่ยเราบอกว่าเราอยากจะเชิญพระพุทธมนต์บทแบบนี้นะอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าเชิญบทนี้มันจะดุเพราะว่ายักษ์ท่านจะลงมาสวดเต็มเลย
ครับ
มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดเราสวดแบบถวายพระองค์เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเพราะไปเลย
ครับผม
ครับ
นี่นะครับใครติดถ้าดูทางช่องไม่อิ่มนะครับก็ไปดูทางช่องอาจารย์เอพลังพุทธคุณ
ครับใช่
มี FC เท่าไหร่อาจารย์
ฮะ
FC เท่าไหร่แล้ว
ก็คนติดตามมันน่า 8,000 มาครับตอนนี้
8,000 เสียดายนะครับช่องอีกช่องหนึ่งโดนยึดไป
ใช่อันนั้น 40,000 แล้วพี่ <laughs> เสียดาย
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์เอครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ